สวัสดีค่ะ แม่บุญหลายฟืมทองค่ะ มื้อนี้ก็มารีวิวกระสวยเด้อค่ะ กระสวยของคุณแม่ทาง จังหวัดชัยภูมิเด้อค่ะ เพิ่นก็อุดหนุนกระสวย พี วี ซี หนึ่งช่อง แล้วก็กระสวย พี วี ซี สองช่องนำเด้อค่ะ มื้ออื่นเช้าแม่บุญหลายฟืมทองก็จะได้ส่งให้ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจกระสวยใหม่กระสวย พี วี ซี หนึ่งช่องสองช่อง ก็มีสินค้าพร้อมส่งเด้อค่ะ สนใจกระทักแชทสอบถามเพิ่มเติมแม่บุญหลายฟืมทองมาได้ค่ะ หรือจะคอมเมนต์ไว้ใต้โพสต์นี้คลิปนี้ก็ได้เด้อค่ะสำหรับกระสวยงามๆใส่ดีทองกว้างดีค่ะ ใส่หลอดใหญ่ๆก็ได้จ้า สำหรับคลิปนี้ขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านทุกคนที่อุดหนุนร้านแม่บุญหลายฟืมทองเด้อค่ะ ขอบพระคุณหลายๆค่ะ